สีประแดงนั่นน่ะ
อืมครับผม บวงมันหน่อยครับ ก็สวยบากกัน
จะไปจบ
โอ้คำนี้นะ
จะไปจบ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟรุ่งโรจน์นะครับ เชฟ ซ่องของรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์ Channel ซ่องของลุงมันนี่มีเมนูสองเมนูครับบ่มันเมนูแลนเบาดิ <laughs> เมนูกับเขา
เฮ็ดหยังล่ะ
บ้าน บ้านแม่บ้านยา มีโอกาสน้องเอินไปเอาปลา
เออได้ได้ปลามาแกง
ปลาถึกดานครับเด็กหาคนปลดแม่บ้านนี่นี่ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมปลากระแยงมิตะไคร้ เดี๋ยวหาคนปลดหมดนี่
เดือดเออเดือดแล้วลง
แกงครับ เดี๋ยวแกง นี่คือแกงปลาแยงขนมโอ้ยมาเป็นสุดยอดปรารถนาเลยหิวเข่ากับนั่นนี่นี่ ผมโดนมา ไปใส่ผมโดนไปจักหน่อยกัน
บ้านนั่นล่ะ
นี่ผงนัวครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อน
เป็นมาเดี๋ยวก่อนอย่าเก็บน้ำด้วยไหมปากอะไร
เออก็อยากเฮ็ดน้ำเนาะ
เออเก็บเก็บจับ
เอาใส่ไป
พ่อหลังจะคนมาสิเปีย เสียบลุงรถนะครับนี่
อันนี้ใส่หลายบ่พ่อ
อันไหนบ่
อืมอันนี้แหละ
ผงชูรสบ่ว่าจะไรไปดอก ใส่หลายบ่ได้ มันบ่กันใจหน่อยก็บ่แซ่บครับคนคนเราโอ้ย บ่กินผงชูรสปะนะโอ้ยโมยังจัวกันดอกครับว่า
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยใช่ไหม
มันบ่แม่นครับมันต้องใส่นะผงชูรส
อันนี้น้ำน้ำปลา
บ่ใส่มันสิแซ่บอยู่เนาะ มันปลาบ่นะ เป็นจากบายน้ำได้จะเห็นน้ำไม่เห็นเห็นหมูเห็นลุงเลยเห็น
เออซอยกันเฮ็ดมันจังแซ่บ
จะไปเขาไปเบิ่งในซ่องของลุงรถ Channel นั่นล่ะนั่นเรื่องจะฝ่าเอาไป นี่เรื่องแค่นั้นครับ
อันนี้อัน
เรื่องกัน
ผักอีตูผักอีตูกับผักกะแยงจ้ะ แล้วแต่แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ
ฝ่า ฝ่าเด้อ นั่นน่ะ
แต่ว่าพอลุงโลดเราสิมักค่ะ
ใส่เรื่องใส่ละไฟอะไรอันนี้
หนึ่งแล้วสุดสุดแล้ว
เคยดังแต่ทาน เห็นมันกำลังเบิ่ง
น้ำปลาร้าใส่แล้ว
น้ำปลาร้าของอิหยังแม่
ปลา ฮะน้ำปลาร้าของพ่อลุงโลดจ้า
เดี๋ยวทำรอแค่แป๊บนึงเป็นสีซิมแล้วก็ปลาใส่
น้ำปลาร้าของพ่อลุงโลด
มันนี่มี มันนี่มีสองเมนูด้วยครับ มีสองเมนูมีลาบเหนียวน้ำแต่ว่าเดี๋ยว ลาบอันนี้แกงนี่แล้วแล้วก็จังสีใส่ลาบเหนียว นี่ปลาแดกรุ่งโรจน์ Channel โอ้ยบ่แม่น <laughs> สองของรุ่งโรจน์ครับ
อยากได้ทักมาเลยเด้อจ้า
อย่าลืมครับพี่น้องตั้งงูเหลี่ยม เพิ่นว่าสิสั่งมาอยู่ตั้งบึงเกลือก็ได้ทั่วประเทศอะไรพี่น้องอย่างไรก็สั่งมางัวตัวจริงรุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับ อันนี้บ่ใส่ด้วยครับซอสด้วยนี่บ่ได้ <laughs> บ่ใส่บ่ใส่มึงซิมมึงกันหน่อยกัน แกงปลาตอนผสมปลากระแยมก็สุดยอดตอนแล้วครับเนาะ
นี่ปลามาจากไหนพ่อ
ปลา ร้านไปกลางครับที่บึงเกลือพุ่นล่ะเออแม่ว่าในแรงคำเอาปลาไปแกงด้วยวะ เพราะว่ามันถือด่างเนี่ยหาคนปวดไปน้ำแกงบึงเกลือโอ้ยโอ้บ้านตาแม่ผมหมดแล้วตำกันหมดนึงมือแล้วครับนี่ ต่างคนต่างจากซีม
นั่งซิมได้
<laughs>
อืมแซ่บ
เดี๋ยว
แซ่บแล้ว
ปลาหน่อยกัน
ก็แล้วมันสิเข้มเด้อ
ว้า ต้องหยอด
เข้มเด้อ
เยี่ยมดอกหยอดปลาจังหน่อย
ไม่ไหม้แม่สั่นล่ะ
เดี๋ยว เบิ่งปลากัน เปียไป
ปลามาบ่เนี่ยมีใครบ่เนี่ย
โอ้ยไข่แล้วเนาะ
เออ
ซุ่มสีลาบสู้กินอีกอยู่ มีแต่ไข่นะครับปลากระแยงเลย
โอ้บุญใครเหลือง
ว้ายไข่แตกมาแล้วครับ ร้านไปกลางครับว่ามันร้านของลูกแม่ป้ามาเอาปลาไปกินหน้ามานะ
หลานดอกแม่ป้า บ่
โอ้บ่ถือกเนาะยันงูยันบ่
บ่ บ่แม่นหลานดอกลูกแม่ป้าแล้ว
แกงละไปปลาสิเปียไป
ป้า
ตาคนตาคนคนหลังสิเปีย เอาน้ำปลาแดกใส่ ปลาใส่ครับ
บอกว่ามันสิเข้มมันสิเข้มเหมือนกันน่ะ
แซ่บบ่บาด แซ่บกะปรุงไว้
อืมแซ่บพอละ
แต่ไป แซ่บกันเอาผักใส่
ใส่เลยเด้
ผักหยังน่ะ ผักแย่งป่ะ
ผักคุณตูแล้วก็ผักกะผักกะแยงเนาะจ้ะ
ผักแย่งผัก ล้อมรู ล้อมตูล้อมไข่ล้อมล่อครับ
ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะผักกะแยง
ใส่ลงไป
แต่ว่าแม่ลำไผก็พอเลยปอกละมัก
ล้อมตูล้อมไข่ล้อมล่อครับ
อีกเมนูหนึงอีหยังพออีกเมนู
วันนี้ วันนี้เมนูหนึ่งวันนี้ลาบปลาตองครับฟักแล้วนี่ แต่ว่ามันใส่ตำอยู่
ลาบปลาเนี่ยก็
อ่ะปลาตองแต่ว่าฟักแล้วแต่ว่าถือว่าสิลาบเหนียวพี่น้องได้กินน้ำอยากจะมากินก็เฮ็ดเมนูแกงปลากันอันนี้ลาบเหนียวด้วยครับ
สูตรเหนียววะเนี่ย
สูตรเหนียว ดึงสากกระเบียมาได้เสียกันตี มาเด้อน นี่เก๋ทั้ง ลากิ่งโอ้ยขี้กิ่งลาสีสไล พี่น้องทั้งไปบึงมาเด้อ ฝากกันไว้น้ำเนี่ยล่ะซื้อผงชูรส <laughs> พี่น้องซื้อหมองซื้อวันซื้อแจกครับสุกและไป สุกก็จะได้ต้มน้ำปลาแดกนะครับต้มน้ำปลาแดกมามาตำตะกี้ตะพอเฮ็ดนี่ต้องใส่บวงครับบวงหอยคน เสียสิได้กินเป็นชั่วโมง เดี๋ยวนี้บ่ต้องใส่บวงครับใส่อันนี้โลดใส่กระเบียตำ คุณได้ดึงใส่กระเบียขึ้นมันมันเหนียว
อ่าโอ้โห
สุกและไป สุกแล้วก็จะต้มน้ำปลาแดกแล้ว ครับวันนี้ไม่รับปลาตองไม่บาดมาหันไม่เกียงปลาแต่แย่งใส่ก็ไม่สม ไม่รับปลาตองหมดพื้นบ้านนอกแล้วพักอีตูพักอีตีอะไร ให้พี่ของหอมหน่อยไปกินก็ อยู่ภูเขาเห็ดมันเอาบวงค้นเนาะมันบ่มีแนวเห็ดเอาคือพอ สมัยนี้เอาสกกระเบียตำเหนียวมันได้ก็ได้ครับ มันเหนียวคนโดน นี่คนเรียกคนตะเดือกคน โอ้ยมันเรื่องใส่ผงชูรสเนาะบาดเอาผงชูรสไม่เนี่ยโอ้ย ลืมข้าวด้วยบาดนี่ กันนะซิมันกัน
ใส่ไปมันใส่หรอ
ไม่น้อยเนี่ย
ใส่ไป
บ่ตักมาจากสอนไงมันเต็มบ่หรอ นี่อีกน้อยเนี่ยจะมาใส่สักกระเบียใส่โคกคุณ ใส่อีกเออ
นางพ่อละมันสิหัว
แต่ได้เจ็บหลายตัวเนาะ
หัวสิโล
ลกดอก ไปตักแกงปลามาตรงนี้เลยเอาบัน ไข่ของเขา อืม เอาเหนียวก็ได้ก็ได้ครับมักเหนียวก็ได้มักเหนียวก็ได้ มาเด้อไปลองไอ้บัน
กินข้าวแล้วจ้าวันนี้แล้วๆค่ะ
อื
เมื่อกันไหนตังเยอะแม่
ม
เอาไข่ให้เอาไข่เห็นไหม
จะป้อนอืม
ทอดไปลองเลย ผลไข่เอาไข่บอลร้านเนี่ย ไข่ไข่
ไข่ปลา ไข่ปลาน่ากินจังเอาไหมน้องชา
มีสองระบบแบบนี้
หนูเผ็ด
จ้า
ไข่เหนียว
ก็เพียหรอก
โอ้ หิวขอสั้นเบิดหรอ
แป้งนะ
ปาปาปา
เห็นไรอ๋อของใหญ่ทำอือ
ปาปาดีกันมี
มันขี้เหล้าครับมันเป็นกระเดา
ไปปาปาปา
กระเดาลวก วันนี้
ปา
พิเศษด้วยนี่ ลาบงัวบ้านเฮา กินแล้วมันอยู่สีตัวดาว อืม หิวของพอดีแกงปลากระแย่ง บ้านเฮาเนี่ยครับใส่ด่างได้เขาแบบว่าเนี่ยโอ้
อืมอร่อยป่ะ
อร่อยบ่น้องชาว่าอร่อย
แบบว่า
อร่อยอยู่
มันคุยกันเลยนะ
อร่อยมาก
ไอ้ตังไม่เห็ด
โอ้
ต่างเพชรบ่
ไม่เห็ด
จ้า
อืมปลา
ข้าวเด้อจ้า
มันไม่หมดเผ็ด ไอ้ตังเห็ดลำไส้
เผ็ดบ่ลูก
เห็ด ลำไส้ไปเอาน้ำให้ตัง
ครับ
ลำไส้ไปเอา แม่แม่
เดี๋ยวพ่อกินข้าว
อืม
ลำไส้อยากกินปลาเอง
ไปเลย
มาอีกวัน
อ๋ออืม
เขา เดี๋ยว จอดรถก็ดับเกียงกัน จะเบิ้งไหนให้บาทเนี่ยบาทเดียวจังมาเห็ดให้จะบาทเนี่ย
อ่า
อ๋ออยากกินแม่แม่แม่
อยากกินอะไร
มันแมน
นี่ใช่ไหม
ไปเบิ้งให้บาทเนี่ยน้องนั่นบ้านเนี่ย
อ่าอืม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 
สิบบาท ทำมาทำมา
อืม
ยี่สิบเลย
ที่ได้กับป้องแม่
เดี๋ยว นั่งไปเบิ้งบางนอนหันไหม ย่างย่าง
น้องน้องไม่ไม่ได้หมดเพชร
มองเขาเลี้ยงไก่ติดกล่องย่างไปยืมมันแป้นล้มแป้นไส้ไหมมันมันย้อนต่างๆที่เจ้า
ยังไม่อยากกิน
ปลากินกับลาบ
มาเบิ้งไหนเด้อครับสั่งย่างไปพุ่นเนี่ยหลังพุ่นเด้อ มองเขาเลี้ยงไก่อยู่ใส่มือเจ้าหลังนั่นล่ะมอง
อยากกิน
ฝ้ามันแม่มันย้อนตกตัวนี้มันยิ่งนอนในมือได้
มันกินอะไรลูก
อยากกิน
ว่างๆบอกสั่งครับ
อยากกินผัก
เดี๋ยวเรามายิ่ง แป้นไส้มันฝนฝนหัวโอ้ยฝนสาดแห้ง
กินหมดแล้วไพ่กินหมดแล้ว
ไม่ได้ไปลูก
เอา
อืมเอาลง
นั่งนั่ง
กระป๋องสีชมพูไหมล่ะ ตั้งเขาบอกไว้ในหันตัวเปิดฝาออก
สีชมพูนั่น
ครับ ม่วงกินพี่น้องมาพอดี
เอาตักแก้สีชมพู
นะ เดี๋ยว พี่น้องไข่ดิ
นั่นรถตอนแรกสีชมพูนั่นกันอยากกินปลา
ไข่ไข่
ปลาเอาวา
อืม แล้วอืมเป็นไง
ปาบามามามาซีมี
ปะอาวาปะอาวา
เชียงแชเอลเวเชียงแฮชิบ
แล้ว
ครับเบื้องหลังบรรยากาศร้านนอนเจ้าจะไปไหน
ปาบาบาบามานานีเชียงแม่แชแชเชเวเชบ
ไม่วางเลยเนาะ นั่นเล่าไม่ไปนาเกียงเลยไปแล้ว
เชเอเชบ
ยังบอกแล้ว
เชเอเชบ
โอ้
เชเอเชบ
ครับแต่มันต้องก้อนเนี่ยขากันหมดแล้วนี่คนเอาร้านหน่อยเนาะ
ร้านหน่อยก็อยากเขา มักปลา
มันต้องใครได้ปลาอะไร
เชบเชบเชบ เพชรมันมาเห็นนะนอก
เห็นครับ
ไม่เห็น
เห็นบ่
เพชรเพชร
เราย้อนตัวมือได้ถ้าว่ายิ่งจักอันนั่นจ้างดอก
เพชรมาไปเอามาไหมแม่
ด่านมันหัวเข้าไปในย่านด่าน ด่านฝนข้างที่หน้ารถ
ไม่อยากเอาน้ำ
น้ำยังลูก
น้ำมัน
เวลาอยากจำน้ำเหรอ
อันนี้พ่อน ที่แบบ
เอาปะ
จะมา
นี่หน้ารถ
อ่าเอาจำน้ำเหรอ
มาเบิ่งไหนเด้อ
เจ้า
อยากกินน้ำ
เออเออเดี๋ยวยายจะจำ
กินน้ำ
ดี
ไม่อยากกินน้ำ
เดี๋ยวกัน
ไม่อยากกินน้ำเพชร มันไปไปเอาน้ำมาแม่
เดี๋ยวห้ามบ่เจียงก็เจ้าเนาะ
มันไปไปเอาน้ำมาแม่ ไปเอาน้ำมาแม่
ง่ายไปนอกไปให้นอกไปน้ำให้เขา
เอาไป
โอ้
รู้ละแก้ว
บุญไหวนะครับพี่น้องบุญไหวเนาะ เตี้ย แนวหนึ่งนั่นก็แนวหนึ่งเนาะ โอ้ ทางป้อนครับมันมาเลยน้ำ หรือไปตัดหญ้า หน้าผมมาตัดแล้วให้พี่น้องตัดให้แล้ว
ไอ้เขาของไอ้ตัง
สร้างตัดให้แล้ว สองทงตัวหนึ่งแปดร้อยตัวหนึ่งสี่ร้อย เหลือแต่ว่าจะปุ๋ยไปวัน
ไอ้หนัก เป็นน้ำไม่ตังหนู
ไข่เลยกินน้ำกันกินน้ำกัน
เออนี่แหละกับกินน้ำกันลูก
มากินแล้ว
กินน้ำกัน
น้ำเฮีย มากินแล้ว
โอ้
ไปน้องกินน้ำมั้ง
น้ำเฮีย โอ้คืน
ใช่ทุกคน
น้ำมันเฮีย
โอ้ครับบรรยากาศ
น้ำน้ำเมียนี่
หนังหลวมหลานเนาะ
ไปกันนะออกไปกันนะ
ครับพี่น้องมาเห็นเนี่ย
ไปกันนะ
พาพี่น้องมาเห็น
ไปยังต้องเพิ่นเอา เรื่องว่า
มานั่งที่มีเนี่ยมานั่งข้างนอกเดี๋ยวอย่าไป
โอ้ยโอ้ยมันไปไม่ได้นะ
สีดงวะ
เออไป
นั่งนั่งพี่ ไปนะแรง
ลงมาแม่ลงมาลงแม่
มีนางเส มานั่งแล้วพอนะลงกล่องแล้วพอ
นั่งก่อนครับ
เอ้ยอยากนั่งนั่นแหละ
นั่งใส่อีกเออ
โอ้นะปูไปไป
มา มามา นั่งอย่างนี้ ป้อนป้อนเหรอ
อยากกินปลา
ลายกี่ป้อนมาปูป้อนเอาไข่บ่ไข่เอาไข่บ่
อยากกินปลาหมกพริก
เอาไข่บ่ปูป้อน
แม่มาก่อน
มาป้อนนอกป้อนโอ้ ไอ้ป้อนป้อนครับลูกกระดาษล้างโอ้ แบบนี้
น้องปอนแม่
มีแต่ไข่ด้วยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นลูกไก่ไก่
เออ
อันใช่ลูกไก่ไก่
ได้ให้ยาป้อนเอากิน
แม่หนูจะไปเที่ยวแล้ว
กินเปล่ากินเร็วเปล่ากิน
อ่าคนละคนเออ
หนูจะไปเที่ยวแล้ว
อืม
ไปเที่ยวคนเดียว
ใครจะเอาไอติมยกมือขึ้น เฮ้ยไอติมยกมือขึ้น
อ๋อ ไอ้เรื่องกินมา
ไปไปจีบหน้าไปจีบหน้ายกมือขึ้น ไปจีบหน้ายกมือขึ้น ยกเลยวะ โอ้ เดี๋ยวไปหน่อย โอ้ เนี่ย
มันเพิ่งจะกินปลา
หืม
กินปลา
ปลา
กินปลาอีก
อืมโอเค
ผักกระเดาด้วยครับมันมันอยู่ของผม
เอาใครหรอ
โอเคเอาหรออ่ะ
ใครด้วยนี่
อืม
อืม
แซ่บปะ
สนับปะ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น ห้องที่แลนนี้เนี่ย ไอ้เฮ็ด พอดีไปหน้าน้ำปูวะยกมือขึ้น
เฮ็ด
กินน้ำเร็ว อืม
เห็นปะ มีเพชรกับบ่ได้
ไปไปกินน้ำไหม
อืม
เอา
ลาบปลากระแซ่บ แจ่วไม่สมก็อร่อยเออ
นี่เห็ดลูกเห็ดเห็ด
บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้
มึงกันนะ ใช่เราตัวพี่น้องไข่ดิ จะไข่ดอก
ไม่น้อง
อืม มึงจะมาเรียนจะเฮ็ด มึงต้องบอกไข่ไปไหนมั้งกัน
จะกินน้ำก็น้ำ
เออเดี๋ยวพอให้
บ่ต้องเฮ็ดต้องน้ำ
อืม
ถ้ากินให้บุเลย
อืม ต้องน้องน้ำเนี่ย
เอามากินน้ำนะลูก
ก็คืออกก็ไม่ได้
ต้องน้องน้ำมันกินของอิ่มก่อน น้องน้ำเอาเอา จับสองตัว
กอกกอก กอกก
อืม ตัวปู่เขาตาแม่ครับบอกยังไง โอ้ครับ
กินทั้งปลา
ปลาบ้านเขาเลยครับปลาเลี้ยงเลยนี่ ปลาบึงเกลือครับ อืม ครับหลาย มันมันครับปลาเขาเขาถือใครเขามัน
กอกกอก
บ่มีใคร
กอก
โอ้ยแสบดิ
ลูกไห่ไหม
กอก
มันกันนะอันนี้เป็นของอย่าลืมด้วยของดีอีสานด้วยเนี่ย
กอก เราจะกินปลา
ปลาแดก
ปูป่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หายหายมาปอด
อ้าว คุยคำนี้กัน โอ้
ก็แต่ว่าหอมหอมเป็นตาจี้ใส่ข้าวจี้
เออจีอยู่
ก็เลยหอมห่วยๆแล้วมัน
มันกับลาบปลากันเนาะ
เดี๋ยวมันจำแล้วมันหอม
เฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
รักมึง
อืม
มาเบิ่งน้ำพ่อเห็นไหม
กล่องกล่อง
เดี๋ยวมา
มันไล่ตาไปเลยเหรอ
อืมใครอีกมันจะใครไหมผมอ่ะ
มีกระปลาอีก
ใครด้วย
ปลา
ใครปลา
ไข่ตด นี่ไงเครื่องบิน
อ๋อ
เอามา
ตัง
น้องบอกมันจะบินขึ้นสลาฟ้าได้ผม
ให้สิ เอ็น
อุ้ยอะไรนะพี่ตัง
เครื่องบิน
ของกูไหน
ของไอ้ตัง
เออเห็นน้องเด่นเนี่ย
ตุกุตุกุตุ
เอาเรื่องตารางได้ไปผลแรงบินหุ่นได้ไป มันจะบินถือสวยประแดกเนี่ย โอ้
ฉันคือมอกเต้
อืม
ฉันเป็นมีคอปเตอร์ ฉันจะใส่หมวกเป็น
มันกินหัวมันครับ ตอนนี้มันหนัก
ผีแล้ว กะโหลกผี กระโดดผี กะโหลกผีไปละ
อืม
กะโหลกผีมาแล้ว
อ๋อ
กะโหลกผี
ตูมฝรั่งเลย
กะโหลกผี
เอาปูอะไรกันล่ะเอาไปใส่ปูอะไรกันเนาะ
เผ็ด
ปิ้วปิ้วปิ้
ดูป่ะ
กินปลาแปลกเลย
ว
เผ็ดคัก
อืม
พี่ตังนึงเลยยิงปุ๊บปุ๊บปิ้ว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 
โอ้ย
ปิ้ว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 
เอา เอา ฝากไปน้องไป
เอา
โอ้ปากได้
ปิ้ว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 
ให้น้ำร้านไม่ได้บอกก็พี่น้องอยู่ อืม คลิปนี้ฝากพี่น้องกันแล้วกันเด้อกดไลค์กดแชร์มา
ฉันเอง
อืม
แต่ฉันจะกินปลา
อืมอืมครับ
อยากกินปลาหาทำมักป้อน
อืม
อืมอืมอืม
เออผักกะแยงแม่นี่ถ้ามันแสบบ่เราอย่าเพิ่งไปกินผักกะแยง
ปลาแดกมันสีอยู่
จัง
สีประแดงนั่นน่ะ
เป็นแบบ
อืม ครับผม บวงมันหน่อยครับ
สี
ก็สวยบากกัน
เราจะไปจบมา
โอ้ คำนี้นะ
เราจะไปจบ เราจะไปจบกบ
เมื่อเดิม เมื่อกันพี่น้อง
กบกบกบ
ปลาเก่งด้วยครับ
เราจะไปจบ
มึงนะ
กบ
แจงใจไปถือใจบ่หัวหล่อนวะ
มึง เราจะไปจบกบ เราจะไปจบกบนะ
ครบผู้ใส่เลยนี่ มึงเอาตัวขาออก
จบนู่นนี่ไหม
โอ้ครับ แนวเสียได้พี่น้องอีสานบ้านเฮา การบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั้นพี่น้องว่า อันนี้นะตามพนมฟังกันได้ที่เขาแล้วกันมืออื่นมาหุ่นละ
กระดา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 
ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกันแล้ว บ่ได้ว่าเนี่ย
พี่ตังตีปืน
ครับเดี๋ยวมาแรง หาแนวให้จูน้องมากินไหม
ปิ้ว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 
วันนี้เราใส่กบด้วย ฝากพี่น้องกันแล้วกันทีมนี้ขอขอบคุณพี่น้องอะไร
เนี่ยฉันเองมึง
ติดตามกันเลยสวัสดีครับ
หนึ่งคน
สวัสดีค่ะ
หนึ่งคนนะแปงแปงแปง
ให้หมดใจยัง อืม
แปง